หลังจากที่เราลงขาย Z พัน ไปสักพักหนึ่ง ก็เกิดคำถามมากมายนะครับทำไมไมล์มันถึงน้อยจังคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมนะครับ ท่านว่า Official ครับผมจากร้าน MotobikeShop พระรามห้าซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ สำหรับใครนะฮะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับผม และวันนี้ฮะผมภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะครับ เจ้าคันข้างๆของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki Z พัน ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งเดียวในไทยอีกแล้วนะครับที่วิ่งเพียง สองร้อย โลนะครับนะฮะบอกเลยว่า ตอนนี้ เราก็ได้ทีมทีมเซลล์ของเรานะครับก็ได้ลงขายกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้ว มี feedback กลับมานะครับเกิดคำถามนะครับว่าทำไมเจ้าคันนี้ถึงวิ่งน้อยจัง สองร้อย โลปีสิบสี่มีด้วยเหรอ มีนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่าที่มาที่ไปของเจ้าคันนี้นะครับเจ้าคันนี้เป็นรถของ บริษัทชุดแต่งชุดหนึ่งซึ่ง บอกชื่อเลยไบเกอร์นะครับก็คือเป็นรถของบริษัทไบเกอร์ชุดแต่งไบเกอร์ที่ทำมือคลัตช์มือเบรกนะครับพวกท้ายสั้นอะไรต่างๆนะครับผมก็ เราไปดีลมาก็ได้มาประมาณสิบเก้าคันนะครับนะก็ได้เจ้าคันนี้มาด้วยนะครับรวมไปถึงเจ้าคันนี้นะครับก็ก็เกิดคำถามมันเยอะนะครับว่าทำไมมันถึงวิ่งสองร้อยโลนะครับก็คือรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เป็นต้นแบบของชุดแต่งไบเกอร์ Z พัน นั่นเองนะครับเป็นรถที่จดในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้จดในนามบุคคลนะครับก็เลยเป็นรถที่ไม่ได้เป็น เอาว่าไม่ใช่เป็นรถใช้งานนะครับผมก็คือเป็นรถต้นแบบของแต่งนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสเปครถกันคร่าวๆครับผมเจ้า Kawasaki Z พัน ปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้ก็จะมี เอ บี เอส นะครับผมนะฮะก็ ยางหน้านะครับผมจะให้มาเป็นไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบยางหลังจะเป็นไซส์หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คหน้านะครับจะได้เป็นโช้ค Showa Upside Down นะครับขนาด สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับ ปั๊มเบรกคาวาซากิสีทองนะครับก็คือเราจะดูง่ายๆถ้าเป็นปีสิบหกขึ้นไปนะครับจะเป็นปั๊มสีดำละ นะครับถ้าปีสิบสี่ต่ำกว่าปีสิบห้า สิบสี่ลงไปนะครับก็จะเป็น ปั๊มสีทองนั่นเองนะครับแล้วก็สีเป็นโฉมแรกเลยนะครับเป็นโฉมที่ถูกปรับโฉมใหม่มาเป็นโฉมแรกนะครับและปัจจุบันก็ยังใช้โฉมนี้อยู่นะครับผมคาลิเปอร์นะครับจะได้แบบ radial mount นะครับผมแล้วก็ปั๊มหน้าเป็นดิสคู่ด้วยนะครับผมขนาด สี่ pot นะครับผม เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพัน ซีซีนะครับแต่ว่า เครื่องยนต์นะครับจะได้จำนวนกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม ซีซีนะครับมาพร้อมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัว ที่ หนึ่งหมื่น รอบนะครับคือรอบมาไวมากๆนะครับผมแล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับมาที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับถังน้ำมันจุได้ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรนะครับผม ความสูงของเบาะนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง เซนนะครับหรือว่า แปดร้อยยี่สิบ มิลนะครับ โอเคนะฮะโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ อ่าวิ่งเพียงสองร้อยโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า สตาร์ทแชะเดียวติดนะครับ เนี่ยมาฟังรอบเดินเบา นะครับเสียงก็ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันเลยดีกว่านะครับผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเท่ากันทุกคลิปนะครับผมส่วนเจ้าคันนี้นะครับอยู่ประมาณแปดสิบสองเซนนะครับไม่ได้ดูสเปคชีตมานะประมาณประมาณเอานะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับส่วนสูงนะครับซึ่งเหมาะกับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับขึ้นไปนะครับผมสำหรับใครที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็สามารถสไลด์ก้นช่วยได้นะครับผมแล้วเราก็จะสามารถจอดได้นะครับผม อ่าโดยประมาณละกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki Z พัน ปี สองพันสิบสี่ นะครับสำหรับคำตอบ ที่ว่าทำไมไม่ถึงสองร้อยโลนะครับเราก็ได้เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือบอกเลยว่าคันนี้ใหม่โคตรๆนะครับใหม่กว่านี้นะก็ออกห้างแล้วนะครับปีสิบสี่ที่วิ่งสองร้อยโลนะครับในไทยก็มีที่นี่ที่เดียวนี่แหละนะครับผม MotobikeShop พระรามห้านะครับ ก็ฝากกันด้วยนะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับก็รีบจับจองกันได้นะครับผม ราคาหน้าร้านนะครับเปิดตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่จำไม่ผิดออกรถประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่ มีอายุที่ ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน อัพขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ อายุงานนะครับ ประมาณหกเดือนขึ้นไปก็คือสามารถออกได้นะครับผม อ่าก็ฝากกันด้วย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเวลาของธันวา Official ลงแล้วนะครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้านะครับผมเราจะพาทุกท่านเข้ามาชมรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ